อุ้ย มือใครอ่ะ
ไม่รู้เลยดิ
อย่าพูดเดี๋ยวเขารู้ใคร จบ นะคะทุกคน
เฉลยมือพี่ซันมันจะมีอะไรแรงกว่านี้อีก
แรงมากพี่ฟ้าทำก่อน มันน่าเหมือนใช้ที่สุดเลยนะไอเดนไอเดนไอเดนรู้ไหมทำไมถึงเรียกพี่ฟ้าว่าไอเดน
มันตัวเล็ก
ไม่ใช่พี่ฟ้ามันมาโกเด้น
พี่ไม่ดีใจหน่อยก็ไม่ได้ ดูคนนี้เป็นทุกอย่างแล้วจริง
ไม่มีอันหนึ่งที่ว่าพี่ฟ้าทำเหมือนหมาโกเด้นไอ้น้องน้องน้องชี้
สองทุ่มเจอกันทาง TikTok นะครับ
อันนี้นิ้วหนูนะเพราะว่าเล็บยาว
ๆแค่ตัดละ
พี่เต้ย ช่วยไปดูช่วยหันไปดูหน้าพี่เต้ย พี่เต้ยทำหน้าจิ้มโปะจมูกบาน ไม่เขาไว้เล็บยาวเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนหนู
ไหนโชว์โชว์เดียวก้อยกับนิ้วชี้สิ
นี่
มันไม่คอนไงซีรีส์มันไม่ได้ตัด
ต่างคนต่างพูดไม่ออก
นี่นะคะ